อันนั้นก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะถ้าท่านสนใจสินค้าท่านก็ไปทักส่วนตัวก็ได้ แต่ถ้ามองในเชิงของการสร้างรายได้ที่ไอเขาส่งมาครับ ซึ่งจะมีคำว่าติดตามต่อท้ายนะครับ ซึ่งผมเวลาไปเยี่ยมบ้านหลาย ๆ ท่านนะ จะมีเพื่อนใหม่เยอะมาก ครับ <coughs> สวัสดีครับ ทักทายยามดึกครับ ทักทายยามดึกครับ ก่อนนอนก็มาพูดคุยทักทายเนาะถ่ายท่านก็เลือกดูก็แล้วกันช่องกระดิ่งเพราะว่ามีทั้ง คนที่เขาใส่คำว่าแอดติดตามแอดไฮไลท์ครับ ซึ่งบางครั้งมันก็มองได้ยากเนาะเพราะว่าถ้าใส่แอดไฮไลท์แอดติดตามก็เขาเป็นเพื่อนกันก็มาหมดเลยครับ บางคนก็ไม่เห็นแล้วก็ บางท่านก็มีผู้ติดตามเป็นหลักหลายหมื่น หลักแสนก็มีมาขึ้นหน้าฟีดนะครับ ซึ่งท่านต้องดูนะครับ ถ้าว่าคนเหล่านี้มากันได้เองอัตโนมัติ นะครับ ต้องเข้าไปเยี่ยมเขาด้วย นะอย่าแค่ไปทักทายใต้คลิปแล้วก็จบ ถ้าอย่างนี้ก็ ไม่เคยอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำได้ตลอด เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็มาทักทายนะครับ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำว่าที่ AI เหมือนกันนะไม่ต้องไปทักที่เขาขายสินค้าอะไรพวกนั้นนะเสียเวลา มากท่านต้องไปทักทายแล้วไปเยี่ยมเพจเขา2 จุดแล้วนะครับ2 จุดแล้ว นะฮะอีกอันหนึ่งคือช่องกระดิ่ง ช่องกระดิ่งนี้จะเยอะมาก สิทธิ์ได้นะตรงนี้จริงๆ AI เขาฉลาดนะครับเขาพยายาม ส่งเสริมเราครับส่วนที่เราอาจจะมีแกลบหรือมีช่องว่างอยู่ ติดสอยห้อยตามดังไปตามเขาได้นะครับตรงนี้ทำให้โครงข่ายเครือข่ายของเรา กว้างขึ้นมากขึ้น ซึ่งบางคนเป็นคนที่มียอดวิวเยอะนะครับก่อนเลย เพราะถือว่าคนที่อยู่อันดับแรกๆเนี่ยสำคัญนะครับกำลังมาแรง AI เขากำลังดันประมาณเนี้ยซึ่งเราเข้าไปทักเขาเราก็จะเยอะมากเลยเพื่อนที่เป็นผู้ติดตามจริงๆไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนใหม่เพราะว่ารู้ได้ไง ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินมีต่อท้ายเป็นวงเล็บว่าติดตามติดตามใช่ไหมครับ ตรงนั้น ที่ไอเขาส่งมาครับ ซึ่งจะมีคำว่าติดตามต่อท้ายนะครับ ซึ่งผมเวลาไปเยี่ยมบ้านหลาย ๆ ท่านนะ จะมีเพื่อนใหม่เยอะมาก ท่านก็เลือกดูก็แล้วกันช่องกระดิ่งเพราะว่ามีทั้ง คนที่เขาใส่ นะท่านต้องดูที่หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจของท่านนั่นแหละครับ ที่ AI เขาส่งมา แล้วก็เข้าไปทักทายนะครับ เข้าไปทักทาย เข้าไปทักนะครับ เข้าไปทักเราไม่ต้องไปค้นหาแล้วครับ AI ส่งมาให้แล้ว บางท่านเข้าไปค้นหาเพื่อนใหม่ตลอด ซึ่งจริงๆ เพื่อนใส่คำว่าแอดติดตามแอดไฮไลท์ครับ ซึ่งบางครั้งมันก็มองได้ยากเนาะเพราะว่าถ้าใส่แอดไฮไลท์แอดติดตามก็เขาเป็นเพื่อนกันก็มาหมดเลยครับ บางคนก็ไม่ หลังจากนั้นอย่าไปกดติดตามตรงนั้นท่านต้องเข้าไปเพจหรือไปโปรไฟล์ของเพื่อนเราก่อน แล้วก็ไปทักทายพูดคุยแล้วเดี๋ยวระบบเขาจะปรับให้เป็น การติดตามเขาส่งมาเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเขามองแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่จะมีผลทำให้เรา ถูกดันได้ในอนาคตกันได้เองอัตโนมัติ นะครับ ต้องเข้าไปเยี่ยมเขาด้วย นะอย่าแค่ไปทักทายใต้คลิปแล้วก็จบ ถ้าอย่างนี้ก็ ไม่เคยอะไรเหมือนกันนะครับ ครับ <coughs> สวัสดีครับ ทักทายยามดึกครับ ทักทายยามดึกครับ ก่อนนอนก็มาพูดคุยทักทายเนาะถ่ายไทยก็คือที่ AI เขาส่งมาหน้าฟีดนะครับ หน้าฟีดหรือหน้าโปรไฟล์ของท่านนะทักได้เลยครับ เพราะว่าเขาส่งมาแล้ว ทุกคนก็ สร้างรายได้เขาก็จะพยายามหนุนเสริมให้เราเพราะฉะนั้นเราพยายามคิดบวก เพราะว่าการมาเป็นก็ จะเห็นว่าไอ้ที่ขึ้นหน้าฟีดเราก็จะเป็น <coughs> เฉพาะเพื่อน ที่เป็นผู้ติดตามเราแค่นั้นเอง แต่ระยะหลังมันนี้จะเป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยเขาก่อนเลย เพราะถือว่าคนที่อยู่อันดับแรกๆเนี่ยสำคัญนะครับกำลังมาแรง AI เขากำลังดันประมาณเนี้ยซึ่งเราเข้าไปทักเขาเราก็ จะเห็นว่าไอ้ที่ขึ้นหน้าฟีดเราก็จะเป็น <coughs> เฉพาะเพื่อน ที่เป็นผู้ติดตามเราแค่นั้นเอง แต่ระยะหลังมันนี้จะเป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้นเลย สิทธิ์ได้นะตรงนี้จริงๆ AI เขาฉลาดนะครับ เขาพยายาม ส่งเสริมเราครับส่วนที่เราอาจจะมีแกลบหรือมีช่องว่างอยู่ ก็ จะเห็นว่าไอ้ที่ขึ้นหน้าฟีดเราก็จะเป็น <coughs> เฉพาะเพื่อน ที่เป็นผู้ติดตามเราแค่นั้นเอง แต่ระยะหลังมันนี้จะเป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้นเลย เขาก็จะพยายามหนุนเสริมให้เราเพราะฉะนั้นเราพยายามคิดบวก เพราะว่าการมาเป็น <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะถ้าท่านสนใจสินค้าท่านก็ไปทักส่วนตัวก็ได้ แต่ถ้ามองในเชิงของการสร้างรายได้แสดงว่า AI ดันมาแล้วแล้วเขาจะดึงเราขึ้นไงครับ ก็ต้องไปพยายามทักทาย แม้ว่าไม่รู้จักบางท่านบอกไม่รู้จักไม่ทักละอะไรประมาณนี้ท่านอาจจะเสียเขาก่อนเลย เพราะถือว่าคนที่อยู่อันดับแรกๆเนี่ยสำคัญนะครับกำลังมาแรง AI เขากำลังดันประมาณเนี้ยซึ่งเราเข้าไปทักเขาเราก็จะหลังจากนั้นอย่าไปกดติดตามตรงนั้นท่านต้องเข้าไปเพจหรือไปโปรไฟล์ของเพื่อนเราก่อน แล้วก็ไปทักทายพูดคุยแล้วเดี๋ยวระบบเขาจะปรับให้เป็นการติดตามเข้าไปทักทาย นะฮะเข้าไปทักทาย เพื่อนใต้คลิปเราก่อนไป นะท่านต้องดูที่หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจของท่านนั่นแหละครับ ที่ AI เขาส่งมา แล้วก็เข้าไปทักทายนะครับ เข้าไปทักทายสิทธิ์ได้นะตรงนี้จริงๆ AI เขาฉลาดนะครับ เขาพยายาม ส่งเสริมเราครับส่วนที่เราอาจจะมีแกลบหรือมีช่องว่างอยู่ใหม่ก็คือที่ AI เขาส่งมาหน้าฟีดนะครับ หน้าเพจหรือหน้าโปรไฟล์ของท่านนะทักได้เลยครับ เพราะว่าเขาส่งมาแล้ว ทุกคนก็ สร้างรายได้เขาส่งมาเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเขามองแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่จะมีผลทำให้เรา ถูกดันได้ในอนาคต นะครับได้แต้มช่องประสิทธิภาพมากขึ้น การติดแดงก็จะลดลง และมีโอกาสปังด้วยคลิปที่เราทำนะครับผมโชคดีทุกคนสวัสดีครับเขาส่งมาเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเขามองแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่จะมีผลทำให้เรา ถูกดันได้ในอนาคตครับและมีผู้ติดตามเป็นหลักหลายหมื่นผมก็เจอนะครับผมก็เจอแต่ก่อนเนี่ยผมก็คือเพื่อนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ AI เขาส่งมาครับ ท่านจงภูมิใจเลยว่าเพื่อนใหม่มาหาท่าน ซึ่ง AI ส่งมาแล้ว เป็นหน้าที่ของท่านท่านทำยังไงต่อครับ ต้องแสดงว่า AI ดันมาแล้วแล้วเขาจะดึงเราขึ้นไงครับ ก็ต้องไปพยายามทักทาย แม้ว่าไม่รู้จักบางท่านบอกไม่รู้จักไม่ทักแล้วอะไรประมาณนี้ท่านอาจจะเสียแสดงว่า AI ดันมาแล้วแล้วเขาจะดึงเราขึ้นไงครับ ก็ต้องไปพยายามทักทาย แม้ว่าไม่รู้จักบางท่านบอกไม่รู้จักไม่ทักแล้วอะไรประมาณนี้ท่านอาจจะเสียกันได้เองอัตโนมัติ นะครับ ต้องเข้าไปเยี่ยมเขาด้วย นะอย่าแค่ไปทักทายใต้คลิปแล้วก็จบ ถ้าอย่างนี้ก็ ไม่เคยอะไรเหมือนกันนะครับ ครับเรามีผู้ติดตามเป็นหลักหลายหมื่นผมก็เจอนะครับ ผมก็เจอแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยมาทักทายเราเลยเขาก็มา แต่ถ้าเรามีเวลาก็ทักไปครับ อันนี้ก็จะได้เพื่อนอีกอันหนึ่ง นะอีกอันหนึ่งนะฮะในช่องกระดิ่งก็ดีอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกแล้วก็ บางท่านก็มีผู้ติดตามเป็นหลักหลายหมื่น หลักแสนก็มีมาขึ้นหน้าฟีดนะครับ ซึ่งท่านต้องดูนะครับ ถ้าว่าคนเหล่านี้มาเขาส่งมาเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเขามองแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่จะมีผลทำให้เรา ถูกดันได้ในอนาคตก็ จะเห็นว่าไอ้ที่ขึ้นหน้าฟีดเราก็จะเป็น <coughs> เฉพาะเพื่อน ที่เป็นผู้ติดตามเราแค่นั้นเอง แต่ระยะหลังมันจะเป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้นเลย ท่านก็เลือกดูก็แล้วกันช่องกระดิ่งเพราะว่ามีทั้งคนที่เขาแสดงว่า AI ดันมาแล้วแล้วเขาจะดึงเราขึ้นไงครับ ก็ต้องไปพยายามทักทาย แม้ว่าไม่รู้จักบางท่านบอกไม่รู้จักไม่ทักแล้วอะไรประมาณนี้ท่านอาจจะเสียได้เหมือนกันนะไม่ต้องไปทักที่เขาขายสินค้าอะไรพวกนั้นนะเสียเวลา ไปแล้วก็ทำได้ตลอด เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็มาทักทายนะครับ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำว่าที่ไอถ้าเราคิดลบแล้วเราจะไม่ไปไหนเลย พยายามคิดบวกแล้วก็บวกความสุขด้วย นะทำแล้วก็มีความสุขสนุกกับมัน แล้วเราจะมีความสบายใจ อันนั้นก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะถ้าท่านสนใจสินค้าท่านก็ไปทักส่วนตัวก็ได้ แต่ถ้ามองในเชิงของการสร้างรายได้ นะครับได้แต้มช่องประสิทธิภาพมากขึ้น การติดแดงก็จะลดลง และมีโอกาสปังด้วยคลิปที่เราทำนะครับผมโชคดีทุกคนสวัสดีครับกันได้เองอัตโนมัติ นะครับ ต้องเข้าไปเยี่ยมเขาด้วย นะอย่าแค่ไปทักทายใต้คลิปแล้วก็จบ ถ้าอย่างนี้ก็ ไม่เคยอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางท่านก็มีผู้ติดตามเป็นหลักหลายหมื่น หลักแสนก็มีมาขึ้นหน้าฟีดนะครับ ซึ่งท่านต้องดูนะครับ ถ้าว่าคนเหล่านี้มาเคยมาทักทายเราเลยเขาก็มา แต่ถ้าเรามีเวลาก็ทักไปครับ อันนี้ก็จะได้เพื่อนอีกอันหนึ่ง นะอีกอันหนึ่งนะฮะในช่องกระดิ่งก็ดีอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุก creator หรือการเปิดโหมดสร้างรายได้ตรงนี้นะครับเขาให้คิดบวก <coughs> อย่างคิดบวก อย่าคิดลบหรือ negative นะเขาส่งมาเราต้องให้ความสำคัญ เพราะเขามองแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่จะมีผลทำให้เราอะ